เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา ที่โรงเรียนท่านผู้หญิงจันทิมาพึ่งบารมี อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร พลตรียงยุทธ ขันทวี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 มอบหมายให้พันเอกระลึก คนใหญ่ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานในพิธีสวนสนามและปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ประจำปีการศึกษา 2565 ของศูนย์ฝึกโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 ศูนย์ฝึกดังกล่าวทำการฝึกภาคปกติให้กับนักศึกษาวิชาทหาร ชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 3 มีจำนวนทั้งสิ้น 404 นาย มีผลการฝึกอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ได้ทำการฝึกอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นแนวทางเดียวกัน เสริมสร้างความรู้ความสามารถด้านวิชาทหาร มีความพร้อมที่จะรับใช้ประเทศชาติในฐานะกำลังสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพ ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 ได้มอบประกาศเกียรติคุณให้กับหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนจัดการฝึก จำนวน 13 หน่วยงาน มอบรางวัลนักศึกษาวิชาทหารที่มีความเป็นผู้นำดีเด่น และมอบรางวัลยิงปืนดี พร้อมให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติตน และกล่าวปิดการฝึก นักศึกษาวิชาทหารกระทำพิธีสวนสนามปิดการฝึก ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน
ในการโรงเรียนท่านผู้หญิงจันทิมาพึ่งบารมีนะครับ ได้นำแถวฝ่ายอำนวยการ และก็ธงพันนั้นนะครับ ผ่านหน้าท่านประธานในพิธีนะครับ ในส่วนกองพันสวนสนามนั้นปีนี้